เริ่มเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามา เรื่องราวถึงสิ่งลี้ลับนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับของมโนราชื่อดังของเมืองใต้ โนราศรีธน
สวัสดีครับ
นะครับ อืม
วันนี้
หลายๆคนก็เคยเห็นหน้าเห็นตามามั่งแล้วนะครับเจ้า
ครับผม
คนตาย
กับกับผมวันนี้มีเรื่องราวมาไม่ใช่เรื่องราวนะมันเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องจริงที่ กับวงโนรา
ครับ
ของเราโนราเนี่ย เราเดินทางไปตรงสถานที่ใช่ไหม
ครับ
ถึงเวลาพักเวลาพ้นนี่ก็ ไม่ไม่ค่อยได้นอนโรงแรมอยู่แล้ว เพราะว่าทีมงานมันเยอะซึ่งก็
โอ้ หลายคนหลายชีวิต
เอาไล่คนละชีวิตก็เลยจะหาอาศัยพักตามวัดกัน
ครับ
ในเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนะอันนี้เรื่องนี้หกเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
ก็พักตามวัด ก็มีอยู่วันหนึงพอเราแสดงเสร็จจากงานนี้ใช่ไหมเสร็จจากที่นี้เสร็จเราก็ต้องไปงานหนึงแต่ว่าเราไม่อยากไปที่งานเลยเราพักตามทางไปห้าวัดนอนตามทาง
อืม
ก็ไปห้าวัดนอนตามทางวัดวัดหนึงอย่าเอ่ยชื่อนะ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่อยู่ที่จังหวัด
อ่าจังหวัดก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไม่อ่านไปกัน
โอเคโอเค
ก็คือบอกนั้นปั๊บ รถโนราไปถึงในวัดตอนกลางดึกประมาณตีสามได้แล้ว ตีสามประมาณตีสาม พอไปถึงกระเด็กทุกคนก็เอาเก้าข้องลงนะเอาโผซาดโผผ้าห่มได้พวกนี้ลงไปว่าที่นอนกันในวัดก็คือนอนในโรงธรรม
อืม
อาจารย์แกนอนในโรงธรรมก็ไปพักกันในโรงธรรมพอพักกันในโรงธรรม ก็ ด้วยความดึกตีสามตีสองตีสามตรงนั้น อ่ามีเด็กอยู่คนหนึ่งในวงมันเป็นคนที่จิตอ่อนที่สุด แสดงเป็นแดนเซอร์
ครับ
จิตอ่อน มันก็เคยโดนมาหลายครั้งแล้ว
ฮะ
ใช่ไม่อยากจะติดครั้งนี้ นะครับซึ่งก็ทีนี้ กับปูซาดนอนกันแต่คือน้ำมันก็ไม่ค่อยบายก็กินยาพยายามตัวอยู่กัน
ครับ
ก็ไม่ค่อยบายก็นอนแต่ว่ามันมีอยู่กลุ่มหนึ่งเด็กโบราณนั่งเล่นผายอยู่
ครับ
มันเล่นนกกับอะไรแกซิ่งกันก่อนนอน ก็เล่นผายซึ่งอีเจ้าวันเด็กจิตอ่อนมันนอนอยู่แดนเซอร์มันมันก็นอนอยู่แต่พออยู่ๆสักพักหนึ่ง พออยู่ๆสักพักหนึ่ง มันมันมันยกขึ้นมา
อืม
มันยกขึ้นมาโดยกระตานั้นคือยกขึ้นแบบ ทั้งหมดในนั่งยกขึ้น
มีคนเล่นไหม
ปุ๊บตัวเนี้ย
มีคนเล่น
จากนั้นพอมันยกขึ้นคือมันนอนอยู่ข้างหูผายอ่ะ พออยู่ๆมันยกขึ้นปุ๊บก็มีคนนี้นี่พอตั้งยกขึ้นซอย ไม่เร่งถ้ามันยกขึ้นซอยไม่เร่งพอไม่เร่งเลยว่ามันเอาขวดยาเนี่ยเลย ยาที่มันกินนั่นเกกระปุกเลยจากที่กินเม็ดเดียวสองเม็ดอ่ะ เทใส่ทำกำเลย
หืม
เทได้ทำกำมันจัดกาปากก็พวกจี้คนพวกข้าหรือเด็กที่เล่นผายนี่แหละช่วยกัน ช่วยกันเอายาออกพอตบยาออกเสร็จปั๊บก็มันหนังสักแป๊บพออยู่ๆพอเราเปลืมปล่อยมันมันยกขึ้นวิ่ง
ทำไร เอ้า
อ่าอยู่ๆมันยกขึ้นวิ่งมันวิ่งหนีไปตัววัดเราตกใจไงแสดงว่าตกพี่ก้าวแล้ว ก็รู้เลยว่าพี่ก้าวแล้วแน่นอนครับ
วิ่งไปเลยเราขึ้นวิ่งไปเลย
มันยกขึ้นวิ่งไปถึงกับเด็กที่วิ่งตามอ้าก็วิ่งกันต่างวัดวิ่งห้างเกือบช่องชั่วโมงไม่เจอ ทั้งทั้งที่วัดไม่เยอะนะวัดแคบนี่
ตอนนั้นเราทึกผมชื่อมั้งทีนี้ตอน
โอ้ปีเลยแต่เป็นหัวหน้าขนาด
เออวันนั้นกันนะ
ใจไม่ดีแล้วเออรู้เด็กป่าลูกเข้ามาเดี๋ยวตกพี่ก้าววันนี้เราต้องรับผิดชอบเราก็เป็นห่วงคงใจความปลอดภัยเดี๋ยวมันวิ่งตกน้ำมาลูกก็ตายอ่ะ
อืม มันมันมัน
อ่าแต่เมื่อเราพี่ป่าลงน้ำมาใช่ไหม
ครับ
ก็เลยผม วิ่งแต่ผมกันห้าชั่วโมงไม่เจอ ผมจุดถูก ก็เจ้าตีเจ้าสั่งในวัดแล้วการก็ตายาย การก็ตายายในรถโนรา
อืม
จุดข้อว่ามันปลื้อให้ได้เจอได้ใหญ่ลูกล้านเดี๋ยวต้องลง
จุดตัวไปจุดตรงไหน
ยุติ อ่าล่าปอตรวจอ่าล่าพรานครับ
อ๋อประจำบัตร
อ่าพระประจำวัดอ่ะจุดหน้าพระประจำวัดกันแล้วก็มาจุดในรถบัสโนรากันเปิดปลอตายายเราอยู่ในนั้น
ครับ
เราเราไปไหนตายายจะอยู่ในรถบัสตลอด
อ่า คุ้มครองคุ้มครอง
เสิร์ชโนรานี่อยู่ในในรถบัส
ครับ
ครับก็กลุ่มรองอยู่แล้วถึง พอจุดถูกได้ปั๊บไม่เกินสองนาทีอ่ะถูกไม่ตัน ลงมาสักนิดอ่ะ พอการจะเจอเลยเด็กพบแล้วพบแล้วพบแล้ว
ฮ่า
พบแล้วพบแล้ว
เดี๋ยวก่อนนั้นห้าชั่วโมงไม่บอก
ไม่ไม่พบ ตั้งตั้งที่เดินไปห้าเลี้ยวตรงนั้นนะเดินไปห้าเลี้ยวตรงนั้นก็ไม่เจอเราลงไปยกอยู่กลางเชิงตะกอนเดี๋ยวก็พบรบ
อ๋อ ผมเลยปลาพอเลยนี่
อ่าไปยกอยู่กลางเชิงตะกอนเดี๋ยวก็พบรบแต่ตอนแรกก็เด็กไปห้าเลี้ยวนะที่เชิงตะกอนตรงนั้นไม่เห็น
ก็
ไม่เห็นไม่เจอ ห้าอยู่ตรงนั้นแหละเรารู้แล้วมันต้องไปที่พี่ไหนแหละแต่พี่
อืม อ่าอ่า
เราไปเวียนหน้าเดี๋ยวไปยืนเลกันไล่คนตาตาเดียวกันไม่มีใครเจอ แต่พอเราการที่จะติดในวัดเจ็ดเนี่ยนะ เจอ แต่ก่อนนอนเรากับการเขาเลี้ยวก่อนนอนกันนะก่อนเข้าวัดอ่ะ
ครับ
เรากับการก็จะตีเจ้าวัดเจ้าว่าแล้วแล้วว่าก็ปักก็ป้อน
อืม
แต่บางคืนมาซื้อรู้อีกทีหนึ่งกันนั้นเลยกับป่าเด็กคนนั้นเลยกลับ มาเดินไปเอาน้ำมนต์ในวัดปลาเร็วกับพี่แมว
เอ้า
เอาน้ำมนต์ตบเร็วก็ไม่เอาน้ำมนต์ในโบสถ์มาแล้วก็ไม่เอา ก็คือไม่รู้ทำเพื่อเร็วก็คือตั้งใจว่ากลับกัน ตั้งใจว่าให้กลับกันก็คือจะกลับกันเลยกันเด็กขึ้นรถบัสกับอูมมันนี่เลยจะขึ้นรถบัสก่อนเพื่อน หลัก
กลับกันคืนนั้นเลย
ตอนนั้นพี่ยังไม่ออกนะ
เอ้า
พี่ยังไม่ออก
อ๋อพาขึ้นรถบัส
กันนั้นเลยก็จูงมือมันเด็กมัดกันพอเจอปั๊บก็มัดกันมัดกันแล้วอูมเลยอูมเลย พามาขึ้นรถบัส พอขึ้นรถบัสนั่นเลยมันกรีดทีเดียววีดเดียวบึ้ง
อืม
ก็รู้เลยพี่ออกเลยพอมันจะกลับมาเหมือนเดิมเลย
แล้วรู้สึกตัวแบบนี้มั้งความรู้สึกไอ้ของคนที่ว่าทุกข์ตั้ง
โอ้ตอนนั้นมันไม่รู้สึกตัวแต่มันว่าแต่ตอนที่เราไปเจอมันตอนพี่ก้าวมันหนังโรงมันโรงอย่างเดียวมันกรีดอย่างเดียวมันโรงอย่างเดียวกรีดอย่างเดียว
เออ
โรงอย่างเดียวกรีดอย่างเดียวทั้งวัดเลยปลากระตื้นนั่นเลย
โอ้
ปลาก็มาเที่ยวช่วยห้ากันอยู่มาเที่ยวชวดได้กันอยู่ครับผมขึ้นรถบัสหัวราเนี่ยกรีดเบี้ยวเดียวเดี๋ยวให้เลยออกไปเลย แล้วมันก็กลับมาปกติเหมือนเดิม
ก็
มันก็กลับมาพันพื้นนี่ไอ้ไร มันพื้นเหลาหน้าต้นตามมันนั่นนี่ กับผมบอกกันว่าเออพี่ข้าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับ
แต่ไม่ปลื้มเรากลับกันกลางคืนนั่นแหละ
กลับเลย
กันเลยกลับกันเลยไม่นอนในวัดนั้นเลยกลับไปนอนกันที่อื่นไปนอนกันที่งานที่แสดงเลย นั่นเลยแต่ว่า ไอ้เรื่องนี้มันคือ นี่เราจิตมีครู ครูว่าอาจารย์ปู่ย่าตายายของโนรานี่ก็สักที่สำคัญ นั่นเลย ที่ว่าเราก็ได้โปรดปล่อยก็อันตราย
อืม
จากตายายโนราจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจากครูโนราเราเนี่ยแหละที่ว่าช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาอะไรก็ไม่ถูกลูกหลานไปเลย
ครับ
ครับผม
ก็เรื่องประมาณนี้ใช่ไหมเรื่องนี้
อ่าครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ที่ต้นมากๆนะครับเวลาประสบการณ์ร้อนๆนะครับ
ครับผม แต่ ยังมีหลายเรื่องเลยนะครับแต่ว่าเอาเอาเรื่องนี้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวไปทำคลิปซ่องเอาเรื่องนี้ก่อน
เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับโอเคครับผม
รอติดตามนะครับมโนราศรีธน
ขอบคุณครับ